สวัสดีครับวันนี้พบกับผมแฟรงค์อีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บริษัท DST Trading นะครับ จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับตัว Alarm Motion Sensor นะครับ ซึ่งเป็นสินค้าใหม่ที่เรานำเข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับจะประกอบด้วยตัวรับส่งสัญญาณนะครับ เป็นตัวรับนะครับ ก็คือจะเป็น Alarm เป็นระบบไร้สายด้วยนะครับ ก็จะมีเวลาเราเรียกมาจะมีเสียง alarm ดัง แล้วก็มีไฟโชว์นะครับ ตัวนี้เสียงดังความดังเสียงถึง 100 เดซิเบลนะครับ มาพร้อมกับตัวเพจเจอร์ตัวนี้นะครับ เอาไว้กดเรียกหรือดึงสายเรียกฉุกเฉินนะครับ สามารถเพิ่มเพจเจอร์ตัวนี้เนี่ยได้ถึง 20 ตัวนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ย ใช้ตัวอะแดปเตอร์นะครับ เสียบไฟเข้ามานะครับ แล้วเราก็ทำการจับคู่ระหว่างเพจเจอร์กับตัวนี้นะครับผมไม่ต้องเดินสายเลย ประหยัดค่าเดินสายไปได้มากเลยนะครับ วิธีการใช้งานนะครับง่ายมาก เราดึงสายเพื่อเรียกฉุกเฉินนะครับ สัญญาณจะส่งมาที่ตัวนี้นะครับผมหรือจะกดจากตัวนี้ก็ได้ หลังจากที่ดึงเรียกมาแล้วนะครับ เราเห็นว่าห้องไหนเรียกเข้ามา เราก็เดินเข้ามาปิดปุ่มนี้นะครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับพวกโรงพยาบาลนะครับ สถานพักฟื้นนะครับแล้วก็บ้านใครที่มีผู้สูงอายุนะครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ อย่างเช่นเราจะเรียกฉุกเฉินมากดปุ่มนี้ เสียง alarm จะดังเข้ามาด้วยนะครับมีไฟโชว์นะครับเราก็แค่เดินมากดปุ่มนี้เพื่อปิด ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ กดเรียกเข้ามาได้เลย นี่ครับ แล้วก็ปิดเข้าไป ใช้งานง่ายมากๆเลยครับ ประหยัดด้วยนะครับ ราคาย่อมเยา ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่บริษัท DST Trading นะครับ หรือเว็บไซต์ตามด้านล่างนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวจะมาแนะนำ product ถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ